สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life นี่คือหนังสือเสียง Many Life Many Master ผลงานของ ดอกเตอร์ไบรอัน แอล ไวส์ สำหรับชื่อภาษาไทยก็คือ ชาติภพ เบื้องหน้ากำเนิดและเบื้องหลังความตาย สำหรับวันนี้เป็นบทที่ สิบสอง บัดนี้เวลาผ่านไปได้สามเดือนครึ่งแล้ว นับตั้งแต่เริ่มต้นรักษาด้วยวิธีการสะกดจิต แคทเธอรีนไม่เพียงหายจากอาการป่วยแล้วเท่านั้น แต่สุขภาพของเธอดีกว่าการหายป่วยธรรมดาเสียอีก เธอดูสดใสและมีประกายพลังแห่งสันติสุขปรากฏอยู่รอบๆกาย ใครต่อใครต่างถูกเสน่ห์ของเธอดึงดูด เวลาที่เธอนั่งรับประทานอาหารเช้าอยู่ในห้องอาหาร เพื่อนร่วมงานทั้งชายและหญิงมักจะข้ามไปนั่งร่วมโต๊ะกับเธอ โดยพวกเขาจะพูดว่า ฉันเพียงต้องการบอกให้คุณรู้ว่าคุณสวยมากๆ เธอเหมือนกับชาวประมงที่กำลังใช้สายเบ็ดที่มองไม่เห็น ลากจูงพวกเขาเข้ามาหาตัว ทั้งๆที่เธอก็นั่งรับประทานข้าวอยู่ในห้องอาหารเดียวกันนี้ โดยที่ไม่มีใครสนใจเธอเป็นเวลาหลายปีมาแล้ว เธอเข้าสู่ภวังค์แห่งการสะกดจิตได้อย่างรวดเร็วเหมือนทุกครั้ง ภายในห้องปฏิบัติการรักษาที่มีแสงไฟสีนวล เลื่อนผมสีทองแผ่สยายอยู่เหนือใบหมอน ฉันเห็นสิ่งก่อสร้างหลังหนึ่ง ก่อขึ้นจากหิน หลังคาบ้านมียอดแหลม สถานที่แห่งนี้เป็นเขตภูเขา อากาศชื้นมาก ข้างนอกอากาศชื้นมาก ฉันเห็นรถม้าคันหนึ่ง รถม้าผ่านไป บนรถมีพวกหญ้าแห้ง ฟางข้าว หรืออะไรบางอย่างที่เป็นอาหารสำหรับสัตว์ มีผู้ชายจำนวนหนึ่ง พวกเขาถืออะไรบางอย่าง เป็นผ้าสีสันสดใส โบกสะบัดอยู่บนปลายไม้ที่พลิ้วไหวไปตามลม ฉันได้ยินพวกเขาพูดถึงแขกมัว แขกมัวและสงครามที่กำลังเกิดขึ้น มีโลหะบางอย่างสวมอยู่บนศีรษะของเขา เครื่องคลุมศีรษะทำจากโลหะ เวลาในขณะนั้นเป็นปี หนึ่งสี่แปดสาม มีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชาวเดนมาร์ก พวกเขาทำสงครามกับชาวเดนมาร์กหรือเปล่า หรือกำลังมีการทำสงคราม คุณอยู่ที่นั่นใช่ไหม ผมถาม ฉันไม่เห็นโลหะบางอย่างที่พวกเขาสวมไว้ที่คอ เธอตอบเบาๆ ฉันเห็นรถม้าที่มีสองล้อ ด้านหลังสามารถบรรทุกของได้เท่านั้น มันเป็นรถม้าที่ไม่มีกระบะ เปิดโล่ง ขอบรถใช้แผ่นไม้ตอกประกบกันขึ้นมา ฉันเห็นโลหะบางอย่างที่พวกเขาสวมไว้ที่คอ เป็นโลหะหนักที่ทำเป็นรูปกางเขน แต่ตอนปลายเป็นวงโค้ง เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองนักบุญคนใดคนหนึ่ง ฉันเห็นดาบ พวกเขามีมีดหรือดาบ หนักมากและปลายทู่ พวกเขากำลังเตรียมทำสงคราม จงมองดูซิว่ามีตัวคุณอยู่ด้วยหรือเปล่า ผมชี้นำ มองไปรอบๆ บางทีคุณอาจจะเป็นทหารก็ได้ คุณกำลังมองดูพวกเขาจากที่ใดที่หนึ่ง ฉันไม่ใช่ทหาร เธอรู้สึกมั่นใจเป็นอย่างยิ่ง ลองมองดูให้ทั่วๆ ฉันได้นำเสบียงจำนวนหนึ่งมาเพิ่มเติม มันเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่ง กล่าวจบเธอก็สงบลง ตอนนี้คุณมองเห็นอะไรบ้าง ฉันมองเห็นธงผืนหนึ่ง เป็นธงชนิดหนึ่ง สีแดงและสีขาว สีขาวและรูปกากบาทสีแดง เป็นธงประจำในชาติของคุณใช่หรือไม่ ผมถาม เป็นของกองทัพแห่งสมเด็จพระจักรพรรดิ เธอกล่าวตอบ พระองค์ทรงเป็นประมุขของคุณใช่หรือไม่ ถูกแล้ว คุณทราบพระนามของท่านหรือไม่ ฉันไม่ได้ยินใครพูดถึง พระองค์ไม่ได้ประทับอยู่ที่นั่น คุณมองเห็นไหมว่าตัวเองสวมชุดอะไร มองลงไปและดูว่าสวมเสื้อผ้าอะไรอยู่ เสื้อผ้าทำจากหนังบางชนิด เป็นเสื้อทับอยู่บนเสื้อเชิ้ต เนื้อหยาบ มีเสื้อหนังเป็นเสื้อตัวสั้นๆ ฉันสวมรองเท้าที่ทำจากหนังสัตว์ มันไม่ใช่รองเท้า คล้ายๆรองเท้าบูทมากกว่า ไม่มีใครพูดคุยกับฉันเลย ผมรู้แล้วล่ะ ผมของคุณสีอะไร สีทองอ่อนๆ แต่ฉันแก่แล้ว จึงมีผมสีเทาอยู่ประปราย คุณรู้สึกอย่างไรกับสงครามในครั้งนี้ มันกลายเป็นวิถีชีวิตของฉัน ฉันสูญเสียลูกไปหนึ่งคน ระหว่างการตะลุมบอลเมื่อครั้งก่อน ลูกหนึ่งคนหรือ ใช่ เธอเศร้า ยังมีใครอีกบ้าง ครอบครัวของคุณยังเหลือใครอีกบ้าง ภรรยาของฉันกับลูกสาว ลูกของคุณชื่อว่าอะไร ฉันไม่เห็นว่าเขาชื่ออะไร แต่ฉันจำเขาได้ ฉันเห็นภรรยาของฉัน แคทเธอรีนเคยเกิดเป็นผู้หญิงและผู้ชาย ชาติปัจจุบันนี้แม้จะไม่มีลูก แต่ชาติก่อนๆ ก็เคยมีลูกมาเป็นจำนวนมาก ภรรยาของคุณมีลักษณะอย่างไรบ้าง เธอเหนื่อยมาก แก่แล้ว พวกเราเลี้ยงแพะไว้จำนวนหนึ่ง ลูกสาวของคุณอยู่กับคุณด้วยใช่ไหม ไม่ เธอแต่งงานและจากไปก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็เหลือเพียงคุณกับภรรยาสองคนเท่านั้น ใช่ ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เราเหน็ดเหนื่อยกันมากและยากจน ชีวิตไม่มีความสุขเลยแม้แต่น้อย ใช่ คุณได้เสียลูกชายไปคนหนึ่ง คุณคิดถึงเขาไหม คิดถึง เธอตอบคำถามเพียงเท่านี้ทว่าความรู้สึกทุกข์ระทมปรากฏให้เห็น คุณเป็นชาวนาหรือ ผมเปลี่ยนประเด็นคำถาม ใช่ ฉันปลูกข้าวสาลี พืชที่มีลักษณะคล้ายข้าวสาลี ตลอดชีวิตของคุณ ประเทศของคุณเกิดภาวะสงครามหลายครั้ง ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมมากมายใช่ไหม ใช่ แต่คุณก็มีชีวิตยืนยาวมาจนกระทั่งแก่ได้ พวกเขาทำสงครามกันไกลจากหมู่บ้าน ไม่ใช่ในหมู่บ้าน เธออธิบายให้ฟัง พวกเขาเดินทางไปยังสนามรบ ต้องข้ามภูเขาไปหลายลูก คุณทราบชื่อสถานที่ที่คุณอาศัยอยู่นี่หรือไม่ หรือชื่อเมืองอะไร ฉันมองไม่เห็น แต่มันต้องมีชื่อเรียกแน่ๆ เพียงแต่ฉันมองไม่เห็นเท่านั้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความสำคัญทางศาสนาสำหรับคุณใช่ไหม คุณเห็นรูปกางเขนติดอยู่บนตัวทหาร มีความสำคัญต่อพวกเขา แต่ไม่ใช่ฉัน นอกจากภรรยาและลูกสาวแล้ว ครอบครัวของคุณยังมีคนอื่นๆที่ยังมีชีวิตอยู่อีกไหม ไม่ พ่อแม่ของคุณล่วงลับไปแล้ว ใช่ พี่น้องของคุณล่ะ ฉันมีพี่สาวคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่รู้จักเขา เธอหมายความว่ายังไม่เคยรู้จักกันในปัจจุบันชาติ เอาละครับ ลองดูว่าคุณยังจำใครที่อยู่ในหมู่บ้านหรือว่าในบ้านได้อีกบ้าง ถ้าหากมนุษย์เรากลับชาติมาเกิดด้วยความผูกพันที่มีต่อกัน และมาเป็นหมู่คณะเป็นความจริง ก็น่าจะเป็นไปได้ที่เธอจะจดจำบุคคลที่มีความสำคัญต่อเธอในชาตินี้ได้บ้าง ฉันเห็นโต๊ะหินตัวหนึ่ง เห็นชาม นี่คือบ้านของคุณใช่ไหม ใช่ ฉันเห็นอะไรบางอย่างที่ทำจาก บางอย่างมีสีเหลือง อะไรบางอย่างที่มาจากข้าวโพด พวกเรากินของพวกนี้ ดีมาก ผมเร่งให้เร็วขึ้น ชาตินี้คุณมีชีวิตที่ลำบากตรากตรำทีเดียว แล้วตอนนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ม้า เธอกระซิบ คุณมีม้าด้วยหรือ หรือว่าเป็นของคนอื่น ไม่ใช่ พวกทหาร ทหารบางคนขี่ม้า แต่ส่วนใหญ่จะเดินเท้า ที่พวกเขาขี่ก็ไม่ใช่ม้า เป็นลาหรือตัวอะไรบางอย่าง ที่มีรูปร่างเล็กกว่าม้า เดินหน้าต่อไปอีก ผมแนะนำเธอ คุณแก่มากแล้ว ลองเดินหน้าไปที่วันสุดท้ายของชีวิตคุณ แต่ฉันก็ไม่ได้แก่มากนะ เธอแย้ง ในชาตินี้เธอไม่ค่อยยอมรับการถูกชักจูงเท่าไหร่ เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นก็ว่าไปตามนั้น ผมไม่สามารถมีอิทธิพลต่อความทรงจำที่แท้จริงของเธอได้ และไม่สามารถทำให้เธอเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น และอยู่ในความทรงจำของเธอได้ ยังมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมในชาตินี้ ผมถาม เปลี่ยนแนวทางการซักไซ้ใหม่ มันสำคัญต่อเรามากที่จะได้รู้ ไม่มีอะไรสำคัญ เธอตอบแบบไม่มีอารมณ์ ถ้าอย่างนั้นก็จงเดินหน้าต่อไป มาหาดูซิว่าสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเรียนรู้คือสิ่งใด คุณทราบหรือไม่ ไม่รู้ ฉันยังอยู่ที่นี่ ผมทราบคุณมองเห็นอะไรหรือเปล่า เธอเงียบไปสักครู่ก่อนที่จะตอบว่า ฉันลอยขึ้นมา เธอกระซิบเสียงนุ่ม คุณออกจากร่างนั้นแล้วหรือ ใช่ ฉันลอยขึ้นมาแล้ว เธอได้เข้าไปสู่สภาวะซึ่งปราศจากรูปอีกครั้ง ตอนนี้คุณทราบหรือยังว่าสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้คืออะไร มันเป็นอีกชีวิตหนึ่งที่ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียว ฉันไม่รู้เพียงแค่ลอยขึ้นมา เอาละพักผ่อนเสียเถอะ หลังจากเวลาผ่านไปอย่างเงียบสงบ เธอก็ทำท่าเหมือนกำลังเงี่ยหูฟังอะไรอยู่ แล้วก็พูดขึ้นด้วยเสียงอันดังและทุ้มลึกที่ไม่ใช่แคทเธอรีน มีภพอยู่ทั้งหมดเจ็ดภพ แต่ละภพแบ่งออกเป็นระดับชั้นต่างๆมากมาย ในจำนวนนั้นมีอยู่ภพหนึ่งที่เป็นภพแห่งความทรงจำ เป็นที่ที่อนุญาตให้รวบรวมความทรงจำ อนุญาตให้พิจารณาชีวิตในชาติที่เพิ่งจะผ่านไป ผู้ซึ่งอยู่ในระดับชั้นค่อนข้างสูง จะสามารถมองเห็นประวัติศาสตร์ได้ พวกเขาอาจจะกลับไปและสั่งสอนพวกเราโดยการศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แต่สำหรับพวกเราซึ่งอยู่ในระดับชั้นที่ค่อนข้างต่ำ จะมีสิทธิเพียงดูอดีตชาติของตนที่เพิ่งจะจบสิ้นลงไปเท่านั้น พวกเรามีหนี้กรรมที่ต้องชดใช้ การชดใช้ไม่หมดจะต้องนำพาหนี้สินเหล่านี้ติดตัวไปยังอีกชาติ เพื่อการชดใช้ให้หมดสิ้น การชดใช้หนี้กรรมจะทำให้เกิดการพัฒนาตัวเอง วิญญาณบางดวงก้าวหน้าได้เร็วกว่าดวงอื่นๆ ถ้าคุณชดใช้หนี้กรรมเสร็จสิ้น ในภาวะที่ยังมีรูปอยู่ ก็เท่ากับว่าคุณสามารถปฏิบัติภาระของชีวิตในชาตินั้นได้เสร็จสมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดอุปสรรคขัดขวาง คุณก็จะต้องกลับไปยังภพแห่งความทรงจำ เพื่อรอคอยให้วิญญาณของผู้ที่คุณติดค้างหนี้กรรมอยู่มาพบ คอยจนเมื่อคุณทั้งสองกลับไปสู่ภาวะของการมีรูปร่างได้พร้อมกัน ก็จะกลับไปเกิดใหม่ได้อีกครั้ง ทว่าคุณจะต้องเป็นผู้กำหนดว่าเวลาใดจะกลับไป และกำหนดว่าจะทำอะไรเพื่อเป็นการชดใช้ คุณจะจดจำเรื่องราวในชาติอื่นๆไม่ได้ จะจำได้แต่เพียงชาติที่เพิ่งผ่านไป เฉพาะวิญญาณที่อยู่ในระดับสูง เช่นวิญญาณของผู้ที่เป็นปราชญ์เท่านั้น ที่จะสามารถรำลึกประวัติศาสตร์หรือเหตุการณ์ในอดีตได้ เพื่อพวกเขาจะได้นำความรู้เหล่านั้นมาช่วยเหลือและสั่งสอนพวกเราว่าควรจะปฏิบัติเช่นไร มีภพอยู่ทั้งหมดเจ็ดภพ เป็นเจ็ดภพที่เราจะต้องผ่านก่อนที่จะกลับไปสู่ร่าง หนึ่งในจำนวนนั้นคือภพแห่งช่วงต่อ คุณจะรอคอยอยู่ที่นั่น ภพนี้จะคอยกำหนดว่าคุณจะนำสิ่งใดติดตัวไปยังชีวิตใหม่ด้วย พวกเราจะได้รับอุปนิสัยประจำตนกันทุกคน อาจจะเป็นความละโมบหรือว่ามักมากในกาม แต่ไม่ว่าจะถูกกำหนดอย่างไร คุณมีหน้าที่ที่จะต้องชดใช้หนี้กรรมให้กับผู้ที่เป็นเจ้าหนี้ นอกจากนี้ยังจะต้องเอาชนะอุปนิสัยประจำตนให้ได้ในชาติที่ไปจุตินั้น คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะเอาชนะการละโมบ หากทำได้ไม่สำเร็จ อุปนิสัยเหล่านี้จะยังตามติดคุณไปยังชาติต่อไป และเมื่อไปถึงชาตินั้น คุณจะต้องแบกรับภาระที่หนักมากขึ้น แต่ละชาติที่ผ่านไป หากไม่สามารถชดใช้หนี้กรรมเหล่านั้นได้หมด ความยากลำบากในการชดใช้ในชาติต่อไปจะเพิ่มขึ้นทวีคูณ แต่หากคุณชดใช้ได้สำเร็จ ก็จะได้รับชีวิตที่สุขสบายขึ้นในชาติหน้า จึงเท่ากับคุณเป็นผู้เลือกเองว่าจะเกิดเป็นคนที่มีลักษณะอย่างไร ต่อจากนั้นคุณจะต้องรับผิดชอบต่อชีวิตที่คุณครองอยู่ คุณเป็นคนเลือกเอง แล้วแคทเธอรีนก็เงียบเสียงลงไป เป็นที่แน่ชัดว่าคำพูดเหล่านี้ไม่ได้มาจากเทพองค์ใดองค์หนึ่ง เพราะใช้สรรพนามแทนตัวว่าพวกเราซึ่งอยู่ในระดับชั้นที่ต่ำ ซึ่งเป็นนัยยะเปรียบเทียบกับเหล่าวิญญาณในระดับสูง อันได้แก่พวกเทพ แต่ความรู้ที่ถ่ายทอดก็แจ่มชัดสมจริงอยู่มาก ผมนึกสงสัยใคร่รู้ไปยังลักษณะของภพอีกห้าภพว่าจะเป็นอย่างไร สภาวะการต่ออายุจะเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นด้วยหรือเปล่า และยังมีสภาวะแห่งการเรียนรู้ และสภาวะแห่งการตัดสินใจอีกเล่า ข้อมูลที่ได้มาจากวิญญาณระดับชั้นต่างๆ ล้วนเป็นข้อมูลที่มีความแน่นอนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ท่วงทำนองและลีลาในการถ่ายทอดต่างกัน การร้อยคำและถ้อยความต่างกัน ความประณีตในการใช้ศัพท์ต่างกัน แต่เนื้อหาก็ยังคงสาระที่สอดคล้องกัน ผมได้รับความรู้เกี่ยวกับวิญญาณศาสตร์ที่เป็นระบบเพิ่มขึ้นไปตามลำดับ เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับความรักและความหวัง ความศรัทธาและความการุณ เป็นความรู้ที่คอยตรวจสอบความดีความชั่ว และภาระผูกพันที่มีต่อตัวเองและผู้อื่น เป็นความรู้ซึ่งรวมถึงชีวิตในอดีตชาติ และของจิตวิญญาณในท่ามกลางความสอดคล้อง ภพภูมิระหว่างชีวิตแต่ละชาติพูดถึงความก้าวหน้าของจิตวิญญาณ ในท่ามกลางความสอดคล้องและความสมดุล ความรักและปัญญาซึ่งจะพัฒนาไปสู่การเชื่อมโยงอย่างลึกลับอัศจรรย์ต่อพระผู้เป็นเจ้า ยังมีคำเสนอแนะอีกมากที่สามารถนำมาปฏิบัติในชีวิตจริงได้ อาทิ คุณค่าของความอดทนและการรอคอย ภูมิปัญญาที่เข้าถึงดุลยภาพของธรรมชาติ การขจัดความหวาดกลัวโดยเฉพาะความกลัวตาย ความจำเป็นของการเรียนรู้เรื่องศรัทธาและการให้อภัย ความสำคัญของการเรียนรู้ที่จะไม่ตัดสินพิพากษาผู้อื่น หรือพรากชีวิตคนใด การสั่งสมพลังอำนาจของญาณและการนำไปใช้ ตลอดจนความมั่นใจในความรู้ที่ว่าชีวิตของเราเป็นอมตะ เราอยู่เหนือการเกิดและการตาย เหนือกาละและเทศะ เราก็คือพระเจ้าและพระเจ้าก็คือเรา ฉันกำลังลอยอยู่ แคทเธอรีนกระซิบเสียงเบา ตอนนี้คุณอยู่ในสภาพใด ผมถาม ไม่มี ฉันกำลังลอยอยู่ เอ็ดเวิร์ดมีอะไรบางอย่างติดค้างฉัน เขาติดค้างฉัน คุณทราบไหมว่าเขาติดค้างอะไรคุณ ไม่ทราบ ความรู้บางอย่าง เขาติดค้างฉัน เขามีอะไรบางอย่างจะบอกกับฉัน คงจะเกี่ยวกับลูกของน้องสาวฉันก็ได้ ลูกของน้องสาวคุณเหรอ ใช่ ลูกสาวชื่อสเตฟานี สเตฟานีเหรอ คุณต้องรู้อะไรเกี่ยวกับเธอหรือ ฉันอยากรู้ว่าจะติดต่อกับเธอได้อย่างไร เธอตอบ ก่อนหน้านี้แคทเธอรีนไม่เคยเอ่ยถึงหลานคนนี้เลย เธอใกล้ชิดกับคุณมากไหม ผมถาม ไม่ แต่เธอต้องการพบพวกเขา พบใคร ผมถามรู้สึกสับสน น้องสาวของฉันกับสามีของหล่อน แต่หนทางเดียวที่เธอจะติดต่อได้คือต้องอาศัยฉัน ฉันทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง เขามีข้อมูล พ่อของเธอเป็นหมอ เปิดคลินิกอยู่ที่ไหนสักแห่งในเวอร์มอนต์ทางตอนใต้ ข้อมูลจะมาถึงฉันที่นี่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ต่อมาผมถึงได้ทราบว่าน้องสาวของแคทเธอรีนกับว่าที่สามีของเธอนั้นตัดสินใจรับบุตรบุญธรรมซึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ในเวลานั้นพวกเขายังคงอยู่ในช่วงวัยรุ่นและยังไม่ได้แต่งงานกัน การรับบุตรบุญธรรมดำเนินการโดยผ่านทางโบสถ์ หลังจากนั้นก็ไม่มีข้อมูลใดๆอีกเลย ถูกแล้วผมเห็นด้วยกับเธอเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ใช่แล้วเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะบอกฉันเอง เขายังมีข้อมูลอะไรบอกคุณอีก ฉันไม่รู้แต่เขามีอะไรบางอย่างจะบอกกับฉัน แล้วเขาก็ยังติดค้างอะไรบางอย่าง ฉันไม่รู้ว่าคืออะไร แต่เขายังติดค้างฉันอยู่ เธอเงียบเสียงลง คุณรู้สึกเหนื่อยไหม ผมถาม ฉันเห็นบังเหียนม้า เธอตอบเสียงเบาๆ พิงอยู่ที่กำแพง อานม้า ฉันเห็นผ้าห่มผืนหนึ่ง อยู่ข้างนอกโรงนา เป็นโรงเลี้ยงม้าหรือเปล่า มีม้าอยู่ที่นั่น พวกเขามีม้าอยู่หลายตัว คุณเห็นอะไรอีกไหม ฉันเห็นต้นไม้ซึ่งมีดอกสีเหลืองอยู่หลายต้น พ่อของฉันอยู่ที่นั่น ท่านกำลังดูแลม้าอยู่ ผมรู้สึกเหมือนกำลังพูดคุยกับเด็กน้อยคนหนึ่ง เขามีรูปร่างลักษณะอย่างไรบ้าง ท่านรูปร่างสูงใหญ่มีผมสีเทา คุณมองเห็นตัวเองไหม ฉันเป็นเด็ก เด็กผู้หญิง พ่อของคุณเป็นเจ้าของม้าพวกนี้หรือเปล่า หรือเป็นเพียงคนดูแล ท่านเพียงดูแลพวกมัน พวกเราอาศัยอยู่ใกล้ๆกับที่แห่งนั้น คุณชอบม้าไหม ชอบ คุณมีม้าตัวโปรดไหม มี ม้าของฉันชื่อแอปเปิล ผมนึกขึ้นมาได้ว่าในชาติหนึ่งที่เกิดเป็นคนชื่อแมนดี้ ก็มีม้าตัวหนึ่งชื่อว่าแอปเปิลเหมือนกัน เธอกลับมาในชาติซึ่งเราเคยได้สัมผัสมาก่อนแล้วหรือ บางทีคราวนี้อาจจะมีมุมมองใหม่ๆก็เป็นได้ แอปเปิล พ่อของคุณให้คุณขี่เจ้าแอปเปิลไหม ไม่ แต่ฉันให้อาหารมันได้ เราใช้มันสำหรับลากรถบรรทุก เป็นรถบรรทุกของเจ้าของบ้าน ตัวมันใหญ่ ใหญ่มาก ขาก็ยาว ถ้าคุณไม่ระวังจะถูกมันเตะเอา ยังมีใครอยู่กับคุณอีกไหม แม่ของฉันอยู่ที่นั่น แล้วก็มีพี่สาวหนึ่งคน ไม่เห็นใครอื่น ตอนนี้คุณมองเห็นอะไรบ้าง เห็นแต่ม้า มันเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานใช่ไหม ใช่ ฉันชอบกลิ่นของโรงเลี้ยงม้า เธอกำลังพูดถึงช่วงเวลาแห่งความสุขที่อยู่ในโรงเลี้ยงม้าโดยเฉพาะ คุณได้กลิ่นของม้าด้วย ใช่ แล้วก็กลิ่นฟาง ใช่ หน้าของมันนุ่มมาก มีสุนัข สุนัขสีดำ มีแมว สัตว์หลายชนิด สุนัขเอาไว้ล่าสัตว์ เวลาที่พวกเขาต้องการจะไปล่านกก็พามันไปด้วย มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณไหม ไม่ คำถามของผมคงคลุมเครือเกินไป คุณเติบโตมาในฟาร์มใช่ไหม ใช่ คนดูแลม้าคนนั้น เธอหยุดชะงักไปชั่วครู่ ท่านไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของฉัน ผมชักจะงงเสียแล้ว เขาไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของคุณ ฉันไม่รู้ ท่านไม่ใช่พ่อแท้ๆของฉัน แต่ท่านดูแลฉันเหมือนเป็นพ่อแท้ๆเลยทีเดียว ท่านเป็นพ่อบุญธรรมและดีกับฉันมาก ท่านมีนัยน์ตาสีเขียว จงมองดูดวงตาของเขา ดวงตาสีเขียวคู่นั้น ดูสิว่าคุณจำเขาได้ไหม เขาดีกับคุณ เขารักคุณมาก ท่านคือคุณปู่ของฉัน ปู่ฉันเอง ท่านรักพวกเรามากทีเดียว คุณปู่รักพวกเรามาก ท่านมักพาเราออกไปข้างนอก เราเคยไปสถานที่ที่ท่านจะดื่มเหล้า และพวกเราดื่มโซดาได้ ท่านชอบพวกเรา คำถามของผมทำให้เธอหลุดออกจากชาตินั้นและเข้าสู่สภาวะจิตเหนือสำนึก เธอกำลังมองดูแคทเธอรีนในชาติปัจจุบัน และความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับคุณปู่ คุณยังคิดถึงท่านอยู่ไหม ผมถาม ใช่ เธอรับคำเบาๆ แต่คุณก็มองเห็นว่าเมื่อก่อนท่านก็เคยอยู่ร่วมกับคุณ ผมอธิบายเพื่อต้องการให้เธอคลายความเศร้า ท่านดีกับพวกเรามาก ท่านรักพวกเรา แต่ไหนแต่ไรไม่เคยดุตะคอกเราเลย ท่านให้เงินเราใช้ ไปที่ไหนก็พาเราไปด้วย ท่านชอบทำแบบนี้ แต่ท่านจากไปเสียแล้ว ใช่ แต่คุณจะได้พบกับท่านอีก คุณทราบเรื่องนี้ดี ใช่ ก่อนหน้านั้นฉันเคยอยู่กับท่านมาก่อน ท่านไม่เหมือนพ่อของฉัน พวกเขาสองคนไม่เหมือนกันเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะเหตุใดคนหนึ่งถึงรักคุณมากปฏิบัติต่อคุณเป็นอย่างดี แต่อีกคนกลับต่างกันมาก เพราะว่าคนหนึ่งได้เรียนรู้จนเข้าใจ เขาได้ชดใช้หนี้กรรมที่มีออกไปหมดสิ้นแล้ว แต่พ่อของฉันยังไม่ได้ชดใช้หนี้กรรม ท่านได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยปราศจากความเข้าใจ ท่านจะต้องทำซ้ำอีก ใช่แล้วผมเห็นด้วย เขาจะเรียนรู้ที่จะรัก เรียนรู้ที่จะบำรุงเลี้ยงดู ถูกต้อง เธอตอบ ถ้าพวกเขาไม่เข้าใจในเรื่องนี้ ผมกล่าวเสริม พวกเขาก็จะปฏิบัติต่อเด็กเหมือนเป็นสมบัติวัตถุอย่างหนึ่ง แทนที่จะเห็นเป็นมนุษย์สำหรับที่จะมีความรัก ถูกต้อง เธอเห็นด้วย พ่อของคุณยังต้องเรียนรู้เรื่องนี้อีก คุณพูดถูก คุณปู่ของคุณเข้าใจแล้ว ฉันรู้ เธอกล่าวแทรก ขณะที่เราอยู่ในสภาพที่มีรูปร่างเนื้อหนังมังสา จะต้องใช้ชีวิตผ่านหลายช่วง ซึ่งเป็นไปเช่นเดียวกับช่วงของพัฒนาการ ต้องผ่านจากเด็กทารก เด็กเล็กเป็นเด็กโต ก่อนที่จะบรรลุเป้าหมาย จะต้องเดินทางในระยะทางที่ยาวไกล ช่วงต่างๆในภาวะการครองร่างกาย ล้วนยากลำบาก ส่วนสภาวะในภพภูมิอื่นจะง่ายกว่า เพราะอยู่ในสถานะเพียงพักผ่อนและรอคอย ส่วนช่วงนี้เป็นช่วงแห่งความยากลำบาก มีภพอื่นในสภาวะอื่นอยู่กี่ภพภูมิ มีอยู่เจ็ดภพ เธอตอบ มีอะไรบ้าง ผมถามหวังจะได้รับการยืนยันเกี่ยวกับภพภูมินอกเหนือจากสองภพที่มีการเอ่ยถึงเมื่อก่อนหน้านี้ ฉันรู้เพียงแค่สองภพเท่านั้น เธออธิบาย ภพแห่งช่วงต่อและภพแห่งความทรงจำ นั่นเป็นสองภพภูมิที่ผมก็เคยได้ยินมาแล้ว เราจะรู้ถึงภูมิอื่นๆที่เหลือในภายภาคหน้า คุณก็ได้เรียนรู้เรื่องเหล่านี้ไปพร้อมๆกับผม ผมตั้งข้อสังเกต วันนี้เราเรียนเรื่องหนี้กรรมที่เป็นเรื่องสำคัญมากทีเดียว ฉันจะจำในสิ่งที่ควรจำ เธอกล่าวเสริมด้วยคำพูดที่ฟังดูคล้ายปริศนา คุณจะจำภพภูมิต่างๆไว้ไหม ผมถาม ไม่ มันไม่สำคัญสำหรับฉัน แต่สำคัญสำหรับคุณ ผมเคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อน เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำหรับผม การช่วยเธอมีอะไรมากกว่านั้น การช่วยผมก็มีอะไรที่มากกว่านั้น แต่ผมก็ยังไม่สามารถเดาได้ว่า เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้จะเป็นอะไร ดูเหมือนคุณจะดีขึ้นมากแล้ว ผมพูดต่อ คุณได้เรียนรู้อะไรตั้งมากมาย ใช่ เธอรับคำ ทำไมเวลานี้ทุกคนถึงถูกคุณดึงดูดและต้องการใกล้ชิดกับคุณมากนัก เพราะว่าฉันได้รับการปลดปล่อยจากความรู้สึกหวาดกลัวแล้ว และสามารถช่วยพวกเขาได้ อาจเป็นเพราะพวกเขาสามารถสัมผัสความรู้สึกนี้ได้ คุณสามารถจัดการกับปัญหาได้ไหม ได้สิ ที่จริงเธอไม่ได้มีปัญหาอะไรจริงๆ ฉันไม่กลัว เธอเสริมขึ้น ดีมาก ผมจะคอยช่วยคุณ ฉันทราบ เธอตอบ คุณคือครูของฉัน จบบทที่ สิบสอง กลับมาติดตามบทที่ สิบสาม ได้ใหม่ในเร็ววันนี้ แล้วเจอกันนะครับ อ้อ สำหรับท่านที่ยังไม่กด subscribe ฝากกดให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ